กันที่หนุ่มโตโน่ภาคินกันเลยคุณผู้ชมคะเห็นกี่ทีกี่ทีพี่โตโน่ก็กล้ามเป็นลอนกล้ามเป็นมัดอยู่เลยนะคะ
หุย กล้ามอ่ะ
ยิ่งถอดเสื้อเนี่ยโอ้โหสาวแท้สาวเทียมกรี๊ดกราดกันหมด
จ้า
ล่าสุดค่ะไอโนออกกำลังกายโชว์พลังแกร่งมากคุณผู้ชมดูนี่
อืม
โอ้โห
เห็นไหมคะไอ้ดำๆเนี่ยค่ะคือล้อรถสิบล้อ
เดียว
โอ
เออ
เฮ้ย
้
ยกยางล้อรถไม่ใช่ยางล้อธรรมดาอ๋ออันนี้ไม่ใช่สิบล้อด้วยรถไถ
โอ้โห
ดูจากภาพแล้วเขาบอกว่า
ใหญ่มาก
big size มากจริงๆน้ำหนักเนี่ยประมาณแปดสิบกิโล up แน่นอนนะคะเรียกได้ว่าใช้พละกำลังแบบความแข็งแกร่งแบบสุดๆนี่ก็ถือว่าเป็นความเก๋แบบว่าวัดกำลังได้ดีนะใครเอาไปเป็นไอเดียก็ต้องแข็งแรงจริงๆนะคุณผู้ชมนะไม่งั้นนะก็ก่อนที่จะยกขึ้นดิฉันว่าทับหัวแม่โป้งก่อน
โอ้โห จะบอกว่าวงยางใหญ่กว่าตัวเองอีกอะคุณเออ
ใช่ เออแข็ง
ดูสิ
นะคะ
แรงมาก
กล้าแบบว่าแน่นมากคุณ
ลำละ
อืม
มีไหมบ้านไหนมียางรถอีกไหมหรือยังไง
อ้าวแล้ว